รักมาราธอน 13 ปี จนในที่สุดวันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ กระติ๊บชวัลกรว่าที่เจ้าสาวคนต่อไป ถูกปั่นพจศกร คุกเข่าขอแต่งงานต้อนรับเดือนแห่งความรัก ขยับสถานะไปอีกขั้นของชีวิตคู่
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม
อวดแหวนเพชรหนักหลายกะรัตท่ามกลางบรรยากาศหิมะขาวสุดโรแมนติกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมกับติดแคปชั่นหวานเจี๊ยบ เปลี่ยนสถานะจากคนแปลกหน้า สู่เพื่อนที่ดีที่สุด และจากเพื่อนที่ดีที่สุดสู่เนื้อคู่ 15 ปี ที่ได้รู้จัก 13 ปีแห่งความรัก ซึ่งแต่ละรูปภาพที่ออกมาก็น่ารักมาก มีแต่รอยยิ้มเต็มไปหมด แม้ว่าจะต่างขั้วต่างสไตล์ แต่ก็เป็นรักที่ลงตัว โดยที่เส้นทางความรักของทั้งคู่ก็ต้องบอกเลยว่าทุลักทุเลอย่างมาก แต่ก็ราวกับพรหมลิขิตที่มานานเอาไว้ โดยตอนที่เจอกันครั้งแรกก็คิดว่าฝ่ายชายขโมยโทรศัพท์ เพราะทุกอย่างก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นกระเป๋าแม้กระทั่งโทรศัพท์รวมถึงตั้งภาพหน้าจอเป็นน้องหมาเหมือนกันอีกต่างหาก ทำให้กระติบแก้เขินด้วยการถามว่าชอบเพลงแนวไหน แต่ดันบังเอิญว่าคอเดียวกัน จนเธอเริ่มคิดในใจว่าต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆ
ภาพหน้าจอ เฮ้ย เป็นหมายอร์กเชียร์ของเราก็เป็นหมายอร์กเชียร์แล้วก็แบบเริ่มเฮ้ยกระเป๋าตังค์ก็ยี่ห้อเดียวกัน เคสโทรศัพท์ยี่ห้อเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมด เอ๊ะขอดูเพลงซิฟังเพลงแนวไหนก็คือกะแก้เกอร์ฟังเพลงเดียวกันอีกอะแบบคิดในใจโห destiny แน่ๆ
โดยที่พอคบกันไปสักพักในช่วงแรก 2 ปี ก็เคยเลิกกันไปแล้ว 1 ครั้ง ซึ่งความประทับใจแรกของปั่นที่มีต่อกระติบนั้นก็คือความ artist ค่อนข้างเยอะ ประจวบเหมาะกับเขาที่เรียนทางด้านสายศิลป์และเรียนด้านการเมือง กว่าจะปรับจูนกันได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะว่ากระติบเป็นคนที่คิดเร็ว ทำเร็วขี้โมโห แต่ว่าปั่นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดและวุฒิภาวะดีกว่า บอกได้เลยว่าไทม์ไลน์ความรักมาราธอน 13 ปี ก็เต็มไปด้วยความสุขและก็น้ำตา ถึงจะไม่ได้สวยงาม แต่ก็จับมือกันก้าวผ่านในความรักมาหลายรอบ กว่าจะผ่านศึกใหญ่มาได้ เพราะสุดท้ายแล้วทั้งเขาและเธอก็คือเลือกคนแล้ว ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง มองเรายังไง เราก็จะรักกัน หลังจากนี้ก็ยังรักกันต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้คือคนที่เราเลือกแล้ว แล้วก็ไม่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง คนอื่นจะมองเรากันยังไง แต่ว่าก็เราก็ยังรักกัน แล้วก็หลังจากนี้ก็ยังจะรักกันต่อไปเรื่อยๆ
จนเมื่อทางว่าที่เจ้าสาว say yes แล้ว งานแต่งในฝันของกระติบคือการขอเป็นงานแต่งกันที่โบสถ์แบบเล็กๆ เพราะมองว่างานแต่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น เพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า
สำหรับติ๊บอะมันไม่ได้สำคัญแต่งแบบโบสถ์เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดเราจะแต่งเนี่ยเป็นการแต่งที่เราบอกกับพระเจ้า เราจะอยู่ด้วยกันแล้วนะ
ค่ะ
เราจะใช้ชีวิตไปด้วยกันจนแก่แล้วนะ
เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดที่วางแผนชีวิตคู่ในอนาคตร่วมกัน ถ้าเกิดว่าแต่งแล้วก็จะเดินหน้ามีเบบีอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยลงรูปภาพหวานๆ แต่บอกได้เลยว่าถ้าได้ลงทีก็ทำเอามดแทบจะขึ้น IG กันเลยทีเดียว ก็เป็นความรักที่สุกงอมที่ต่างฝ่ายต่างเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของกันและกัน ที่เป็นดั่งเหมือนลมใต้ปีกของชีวิตคู่ที่คอยผลักดัน ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาและเธอที่คอย support ในทุกๆเรื่อง พอได้เห็นทั้งคู่ได้ตัดสินใจขยับไปอีกขั้นของชีวิตคู่ งานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองด้วยนะคะ